เอาละครับกลับมาในช่วงนี้ท่านผู้ชมครับยิ่งถกกนกซักเป็นช่วงเปิดซองนะฮะเปิดแฟนเพจของเราเพื่อที่จะดูคำถามว่าในแต่ละวันแต่ละคืนนั้นมีคำถามอะไรบ้างที่เราตอบตอนนี้ก็ถึงคิวของผู้ที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าคุณสุจิพรศรีสะอาดครับ คุณสุจิพรศรีสะอาดถามอาจารย์ว่าถ้ามีลูกชอบเถียงแล้วชอบเอาอย่างเพื่อนเช่นเพื่อนมี iPhone มีของใหม่ก็อยากมีบ้างแต่เราให้ไม่ได้เนี่ยจะทำยังไงดีคะอาจารย์คะ สั้นๆเลยถามสั้นๆเลย ลูกชอบเถียงเอา
ลูกชอบเถียงแล้วเราไม่มีปากเถียงกับลูกไง
โอ้โหถ้าต้องไปเถียงกับลูก
ก็สอนลูกมายังไงล่ะทำไมมันเถียงล่ะ
ฮะ
แสดงว่าอธิบายให้ลูกฟังน้อยเกินไปแล้วก็เปิดโอกาสให้ลูกพอพูดปุ๊บแม่สวนกลับปั๊บทันทีแล้วคุณก็ไม่รู้จักสอนกิริยามารยาทของลูกถ้าเดียนจะมองนะคะตามหลักของคนสมัยใหม่ก็จะบอกว่าเป็นธรรมชาติของเด็กนะเด็กมันกำลังโต พูดคำเถียงคำเป็นเรื่องปกติประเดี๋ยวมันโตขึ้นมาหน่อยนึงมันก็จะหายไปเองอ่าผู้ใหญ่บางคนก็คิดแบบนั้นแต่เดียนถามนะคะคนจะเป็นพ่อเป็นแม่ไม่รู้หรอคะว่าลูกกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่นแล้วก็เป็นวัยที่จะต้องต่อล้อต่อเถียงกับบรรดาผู้ปกครองเป็นธรรมชาติของวัยของเขาเราก็ต้องตั้งรับสิคะพอทันทีที่เห็นลูกเริ่มพูด
อืม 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 อ่า
เนี่ยหนูคงไม่รู้ตัวนะว่าหนูกำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยแม่จับได้เลยลูกโตเป็นหนุ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยพอแม่พูดยังไม่จบเลยหนูเถียงแล้ว หนูสวนกลับแม่ทันควันเลยเอาอย่างนี้ได้ไหมคะครั้งต่อไป หนูจะต้องฟังแม่พูดให้จบก่อน แล้วหนูถึงค่อยพูดและแม่จะฟังหนู
อืม อืม
แต่ถ้าหนูสวนแม่สวนไปสองคนต่างคนต่างสวนแล้วก็ดังขึ้นเรื่อยๆแล้วเราต้องทะเลาะกันมันไม่ถูกต้อง
ทะเลาะกัน
วิธีการแก้อีกหนึ่งอย่างนะคะคุณผู้ชมทันทีที่เห็นลูกสวนกลับปุ๊บเรานิ่งเลย
นิ่ง
แล้วก็หันกลับไปถามพูดจบหรือยัง
อ๋ออย่าอย่าไปอย่าไปพูดแซงพูดแทรกเถียงกัน
ใช่ไม่ค่ะเราจะต้องฝึกตัวเราให้ได้ค่ะถ้าหากตัวเราไม่ควบคุมตัวเราก่อนมันจะไหลไปตามเกมของเด็กทันทีเพราะทันทีที่เราพูดเด็กมันเทียงเทียงเรานิ่ง ให้เขารู้ไปเลยว่าคุณไม่ควรพูดขนาดนี้ให้ฉันพูดเสร็จก่อน
ผมผมเข้าใจว่าสองอุปนิสัยเนี่ยของเด็กเนี่ยมาพร้อมกันด้วยคือชอบเถียงและชอบเอาอย่างเพื่อน
ไอเอาอย่างเพื่อนเนี่ยมันอยู่กับสิ่งแวดล้อมค่ะสิ่งแวดล้อมของเพื่อนเพื่อนเรียนโรงเรียนฝรั่งทุกคนมี iPhone ตัวล่าสุดหมด
อ่า
และลูกตัวเองมีโทรศัพท์แบบกระจอกใช้จิ้มจิ้มเอาอย่างนั้นอ่ะ
อ่าอ่า
มันก็แน่นอนที่สุดคุณก็ต้องคำนึงค่ะลูกต้องมีความอับอายถ้าคุณหาให้ลูกได้คุณก็ต้องหาเพราะคุณส่งลูกเข้าไปในสิ่งแวดล้อมที่มีแต่ความ
อืม อืม
ฟุ้งเฟ้อ
อ่า
นั่นก็แสดงให้เห็นว่าภาษาไทยแล้วก็วิชาสุภาษิตไทยสอนไปไม่ถึงทั้งแม่และลูกนั่นคือคำว่า
อืม
อย่าเห็นอย่าเห็นช้างขี้แล้วขี้ตามช้าง
เออ
บางอย่างเราทำไม่ได้มันเกินตัวเกินครอบครัวเกินกำลังเรา เราก็ต้องใช้คำว่าอธิบายให้ฟังจริงไหมคะแต่ถ้าเกิดพ่อกับแม่ไม่อธิบายจนกระทั่งลูกเกิดความรู้สึกอยากมีอยากเป็นอยากได้เพราะเห็นเพื่อนฝูงมีหมดแล้ววันหนึ่งลูกก็ไม่ไปโรงเรียนนั่งร้องไห้อยู่ในห้องช้าไม่ยอมแต่งตัวเพราะไปโรงเรียนเพื่อนล้อไหนเอาโทรศัพท์มึงออกมาเด้ไหนเครื่องโบราณมึงอะมาดูหน่อยเด้แล้วก็หัวล้อกันทั้งห้อง
อืมอืม อืม โอ้ ไม่เด็กไม่อยากไปแน่นอน
ลูกอายเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องสอนลูกคุณค่ะนี่ทันทีที่โทรศัพท์
เออ เออ
ไอโฟน หก มากนกรีบพูดเลยไหนพูดซิแม่แม่มีโทรศัพท์แล้ว
เออ แม่แม่แม่มีโทรศัพท์รุ่นใหม่นะเพื่อนหนูใช้อ่ะหนูอยากมีบ้างอ่ะวันนี้อ่ะหนูเห็นอ่ะ
เหรอมันดียังไงอะลูก
มันใหม่มันใหญ่อ่ะแม่มันใหญ่แล้วเพื่อนมาถ่ายรูปให้ดูมันชัดมากเลย
อ๋อเหรอ
แม่นี่ของมันใหญ่กว่าของหนูอ่ะแม่ซื้อให้หนูนะแม่นะมาม
หยุดก่อนฟังฟังเดี๋ยวตบปากเลยฟังก่อนสิโทรศัพท์ใหญ่นี่มันดีตรงไหนมีแต่คนก็อยากได้อันเล็ก
ี อ๋ออันใหญ่อะแม่มันเห็นชัดนะ
เห็นชัดเหรอเดี๋ยวแม่เอา
มันเห็น
iPad ให้เลยไหมลูกอันเบลอเลย
ไม่เอาหนูจะเอาโทรศัพท์แบบเพื่อนน่ะ
ฟังสิลูกโทรศัพท์มีวัตถุประสงค์เพียงแค่ใช้โทรเพื่อการสื่อสารการถ่ายรูปชัดการถ่ายรูปไม่ชัดมันเป็นฟังก์ชันที่แถมมาเป็นตัวล่อให้เราอยากซื้อลูกตั้งใจเรียนสิคะแล้วเดี๋ยวโทรศัพท์เครื่องนี้แม่ก็เพิ่งซื้อมาลูกแม่ยังผ่อนไม่หมดเลยนะลูก
อืม แต่มันเล็กแล้วอ่ะเอาเพื่อนเพื่อนหนูมีอ่ะ
เล็กก็ไม่เป็นไรใช้ก่อน ใช้ก่อนได้ไหมคะ
แม่
ใช้ไหมเอาอย่างนี้ก็ได้แม่ซื้อให้ แต่พรุ่งนี้แม่ไม่ให้ค่าข้าว
อุ้ย
อดข้าวหกเดือนเอาไหมมื้อเที่ยง
ให้กูตายเลย
เอาไหมลูก
แม่จะฆ่าหนูเหรอ
<laughs> อ้าวถ้าแม่ไม่ฆ่าหนูหนูจะฆ่าแม่เหรอจะเอาเงินค่าโทรศัพท์แล้วให้กูอดหรือไงไปทำงานขึ้นรถเมล์ให้เดินไปไง ไม่มีเงิน ตราบใดก็ตามถ้าคุณไม่เก่งและไม่ฉลาดและไม่รู้เท่าทันลูกตอบลูกไม่ทันคิดไม่ทันคุณต้องเป็นเบี้ยล่างลูกตลอดเลยค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นจะเป็นพ่อเป็นแม่นะคะอย่าได้โง่กว่าลูกค่ะเดียนเดียนก็เคยมีลูกวัยรุ่นนะคะโอ้โหมันสวนเดียนทันควันนะแต่เดียนสวนกลับจนกระทั่งมันนั่ง
อืม
กูบอกมึงแล้วว่ามึงอย่าพูดมึงอย่าพูดมันกลัวเดียนกันทั้งบ้านเลยค่ะ
อาจารย์สวนยังไงอ่ะสวน
อ่ะทันทีทันทีที่เด็กพูดเดียนบอกห้ามไปโรงเรียนประเดี๋ยวน้ำท่วมรถเสีย
อืม
เฮ้ยต้องเป็นโง่เป็นควายแล้วล่ะเนี่ยป้าไม่ให้ไปโรงเรียนว่าน้ำท่วม ลูกพูด
<laughs> ประชดประชด
เดียนก็คิดตั้งนานก่อนที่เดียนจะออกจากบ้านนี่ก็บอกว่านั่งอยู่บ้านนะลูกนะรถไปส่งมาได้เดี๋ยวน้ำท่วมแล้วรถเสีย
อ่า
โง่เป็นควายให้เขางอกนะลูกนะ
<laughs> เอาเหรอ
เพราะว่าประเดี๋ยวพอน้ำลดแล้วป้าพาไปตัดเขาค่าตัดเขาควายถูกกว่าค่าซ่อมรถค่ะแล้วฉันก็เดินออกไปเลยค่ะไม่เห็นเป็นไรเลย
<laughs>
คือคือคุณจะต้องพูดให้ดูบรรยากาศมันดูแทนที่จะทะเลาะกันกลายเป็นเรื่องหักเหลี่ยมแล้วก็สนุกสนานแล้วให้ลูกจดจำเอาไปพูดคุณต้องทำอ๋อ
ขำขำเออขำขำ
คุณต้องทำให้ชีวิตมัน enjoy สิคะคุณอย่าทำให้ลูกมาเครียดกับคุณกับอีเรื่องโทรศัพท์แล้วตัดแม่ตัดลูกไม่ยอมไปโรงเรียนกับอีโทรศัพท์อันเดียวอย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆแบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัวค่ะ
เออเออ เออ อืมอย่าด่าแล้วก็อย่าสั่ง
ใช่ใช่ค่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปซื้อแล้วกันไปลองดูก่อนใช้ดีไหมถ้าใช้ไม่ดีไม่ซื้อนะ
อืม อ่ะเอาละ <laughs> โอเค
อะไรอย่างเงี้ยเออ
คืนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ้าวหมดเวลาแล้วเหรอ
โอ้ได้ประโยชน์มาก
ตาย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 
ตัดเขาขาด
ยังจะจะพามาไปตัดเขาค่าตัดเขาว่าถูกกว่านะค่าซ่อมรถ